สวัสดีค่ะพี่น้อง ฤดูกาลแมงมันออกแล้วเด้อ พุ้นน่ะ มาเบิ่งนำกันพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ได้หลายบ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ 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 โอ้ย พุ้นน่ะ มา มา มาเก็บนำกันพี่น้อง ฝนตกรินพร้อมเด้อค่ะพี่น้องนี่ พุ้นน่ะ กำลังเก็บซอย ก็หาเก็บนำกันย่างๆ ย่างๆ อยู่พี่น้องพุ้นน่ะ คาหัวมันนี่ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอาลุยๆ เป็นโง่นเป็นโง่นอยู่พี่น้อง ไป สิพาไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ได้หลายอย่าบ่แม่ใหญ่ เบิ่งนำเด้อแม่ใหญ่
โอ้ย จะบ่ได้สู
เฮ้ย แม่พุ้นน่ะ เคิ่งคู่แล้วเด้อพี่น้อง วิเป็นเอ๊ะจะได้เอาอันนี้ มันซักหยังเอาออกกระดอกกระเดียแท้
เอากูเก็บทีละตัวเด้
กับผู้ใดสิไปเก็บทีละสามตัวมันเอาบ่ได้ แม่ใหญ่อันนี้ได้หลายแล้วเด้อพี่น้องนี่ เก็บเอาหม่องละตัวนี่เลยพี่น้องเอ้ย มันก็ออกไป ฮะ มาเลย
ก้มลงเลยแม่ล่ะ
มันแดงจึ่งขึ่งอยู่ได้ มาแล้วแม่ บ่ทันหมู่เด้ จัก ฮกกะฮกเด้อพี่น้องเด้อ มาเลย ป้องพุ่นน่ะ ป้องพุ่น น้อยคมให้เล่าเนี่ย น้อยคมให้เล่าเนี่ย แม่ใหญ่นี่ยังมาบ่ทันหมู่เด้อพี่น้อง คาลักนะ คาลวดหนาม ฮาลากะกดลงให้เรา มองแปนเก็บเบิดละติ ฮ้องเอาหมู่มาเก็บมองหกติน้อย เฮ็ดจะได้เนาะพี่น้อง ปีละเทื่อ ก็เลยอยากได้ ก็เลยหกสำเร็จก็เก็บ ปีใดก็ได้ติ รอแต่แมงมันอันนี้ ฝนบ่ตก กากเทื่อสักกะตกแฮง แล้วก็ออก แมงมันก็ได้ออก เพิ่นมาฝนตกลิ้นลัดอีกบัด เด้อพี่น้องมาเก็บนำกัน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย หลายๆ พี่น้อง แมงมันจุ่มนี่เป็นยุ่มยุ่มเลยพี่น้อง ป๊าด คือหลายคักแน่แท้นี่พุ่นน่ะ ป๊าด มาเด้อ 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 ซั่นบ่ทันหมู่เด้นี่พี่น้อง มา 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 เร็วๆ เร็วๆ ฝนตกลิ้นแน่ มันม่วง มันก็เลยเก็บยาก ก็จะทิ่มไก่คู่แม่นี่ เฮ้ย ทิ่มไก่คู่พี่น้องเอ้ย
เข้าป่าเพิ่น
ฟ้าวหลาย โอ้ย มันบ่เข้าดอก มันสิไปทางใดเดี๋ยวนี้พุ่นน่ะ แม่ แต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เป็นโงนอยู่พี่น้องเอ้ย มา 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 พุ่นน่ะ มีหยังกระดอกกระเดี้ยแท้นี่พุ่นน่ะ ยายนี่เด้อ แล้วมันๆ กว่าหมู่พี่น้องพุ่นน่ะ เฮ้ย พุ่นน่ะ เก็บ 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 พุ่นน่ะ เฮ้ย พุ่นน่ะ ตาสะอ่อน ตาสะอ่อน พี่น้องเอ้ย แดงซืดลืดเลย เต็มดินเลย พุ่นน่ะ ป๊าด พุ่นน่ะ
ไปแล้วส้ม
ไปแล้วนะ
เฮ้ย คักๆ พี่น้องเอ้ย
ใบมะขามอะนะ
มา มาเก็บ มาเก็บ
คือกัน คือกัน
เราขุดเอาข่าอยู่
ไปตายทางใดก็เอาหมู่ไปนำดอกเพิ่น แม่ก็เอาหมู่ไปนำดอก
เอ๊ะ อุ้ย กัดมือ หนามมันยาละกัดมือ แม่นไผคือทิ่มฮอดหมวกแล้วบัดนี้
ปีหน้าแหละสูญพันธุ์แน่
<laughs> น้อยดิ เอ๊ะ เฮ้ย มีบ่ มีบ่ มีแต่หนามมายาลาบเก็บเนี้ย ฮอดหันเหรอ บ่มีทางนี้พี่น้องเอ้ย กลับคืนหาหมู่พุ้น เอาพุ้นเก็บถึง หลายอยู่บ่
หลาย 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 น้ำก็หลาย
มันขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่นำนี่เนาะ
มันขึ้นมาแล้ว
มันหก
โตเก็บเอา
โอ้ เอาพร้ามาดู มาถางลงซะก่อนจะเก็บค่ะ
เก็บแห้งก็บ่ได้เด้ หล่น หล่น
โอ้ย เพื่อสิได้แต่ละตัว
ปีกายนี่นะ เฮือนพ่อใหญ่น้อยว่าขึ้นครับ
อยู่ไส
โหบเอาโหบเอา
อยู่หม่องใด
สายเฮือนเดินของแล้ว เขาไถเขานั่นพุ่นล่ะ พวกมันม่วงก็บ่เห็นเขาโอ้ยพุ่นน่ะ มันเดินก็มันม่วง
ในคลองน่ะบ่มีเหรอ
เป็นม่วงเป็นม่วงอยู่ คลองใด
ในกระปาดหัวค่ะ
บ่มี
นี่แล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัว โอ้ ตาย พละ
ที่จริงมันอยู่ใต้ก็มีแล้ว มันเกี่ยวอยู่ใต้ก็มีอยู่แล้ว
หกเนาะ
มันหก
หกหญ้าค่ะ หญ้าไม้ยะละ ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจคลิปต่อไปนะคะ ขอเก็บแมงมันก่อนเด้อค่ะ